สวัสดีครับคลิปนี้นะครับอยู่กับผมนะครับแล้วก็เฟเรโลครับวันนี้นะครับเฟเรโลมาในชุดไทยครับหนูลูกไหนลูกให้พี่เขาดูครับนี่น่ารักไหมครับที่วันนี้เฟเรโลใส่ชุดไทยครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทงครับและวันนี้นะครับผมจะมาทำกระทงนะครับให้พี่ดูกันนะครับซึ่งกระทงในวันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยครับเพราะว่ากระทงเนี่ยจะทำมาจากของที่เฟเรโลชอบกินนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยครับ Smart Heart Gold Select Smoothly Rabbit Adult ครับซึ่งเขานะครับมีส่วนผสมมากมายนะครับวันนี้ผมได้หยิบตัวอย่างบางส่วนนะครับในส่วนผสมนี้มาเป็นวัตถุดิบในการทำกระทงของเราครับจะเป็นอะไรมาดูกันครับและระหว่างที่ผมทำแล้วก็แนะนำวัตถุดิบนะครับผมจะให้น้องเฟโรนะครับไปกินอาหารรอก่อนนะลูกนะมา กินข้าวก่อนนะลูก ไปกินข้าวรอกันไป วัตถุดิบที่ผมนำมาในวันนี้ครับก็มีนี่เลยครับมะละกอสับปะรดนะครับแอปเปิลแครอทข้าวโพดนะครับแล้วก็ถั่วเหลืองหญ้าทิโมธีครับที่ผมให้น้องเขากินเป็นประจำนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นส่วนผสมของตัว Smart Heart Gold Select Smoothly Rabbit Adult ครับซึ่งตัวนี้นะครับมีประโยชน์มากเลยนะครับดูแลทั้งเรื่องขนนะครับช่วยให้ขนหนานุ่มเงางามมีสุขภาพดีนะครับควบคุมกลิ่นมูลนะครับแล้วก็สารอาหารครบถ้วนนะครับด้วยคุณค่าจากวิตามินและแร่ธาตุและกรดอะมิโนที่จำเป็นครับมีส่วนช่วยในการดูแลเหงือกและฟันนะครับแล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเฟรโลก็ทำเป็นประจำเลยครับยังไงผมขอฝากไปด้วยนะครับแล้วก็มาดูกันต่อครับว่ากระทงจะเป็นยังไงครับเราจะเริ่มเลยนะครับผมคิดว่าผมจะเอาตัวสับปะรดครับมาเป็นฐาน เบี้ยว สวยงาม ได้ฐานกระทงแล้วครับ นี่ครับต่อมานะครับผมจะเอาแอปเปิลนะครับแกะสลักเป็นกลีบกระทงนะครับมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะก็ ไม่แน่ใจในฝีมือตัวเองเหมือนกัน <laughs> แต่คิดว่าน่าจะทำได้ครับจะใช้ตัวนี้แกะสลักก่อนนะครับ นี่ครับเป็นกลีบกระทงของเราน่ารักไหมครับ เราจะมาแปะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะขอแกะสลักเพิ่มก่อนนะใครขี้เกียจกับไม่ต้องทำลายก็ได้นะครับแค่แบบตัดเป็นกลีบๆก็พอครับตอนนี้ผมก็แกะสลักกลีบกระทงด้วยแอปเปิลเสร็จแล้วนะครับทั้งหมด12ชิ้นนะครับต่อไปผมจะมาแกะที่ตัวแครอทต่อนะครับทำเป็นกลีบคล้ายๆกันครับแต่ว่าอันนี้จะหั่นเป็นแว่นๆครับแล้วก็ทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับมันจะได้เข้ากันตอนนี้นะครับผมก็ได้กลีบเป็นแอปเปิลแล้วก็แครอทแล้วนะครับผมจะเอาตัวแอปเปิลมาประกอบเป็นกระทงก่อนนะครับจะได้รู้ว่าจะเอาตัวไหนมาแต่งต่อดีครับอย่างนี้นะแล้วก็ปักลงไปอย่างนี้นะ โอเค เป็นไงครับกระทงของเรา เป็นไงน่ารักไหมดูเป็นกระทงยังแต่ผมจะเอาตัวแครอทไปด้านข้างในนี้นะ แบบนี้เลยจริงๆข้างในติดไม่เยอะเนาะไม่เหมือนข้างนอกครับผมก็ทำมันเยอะเกินไปแล้วเราจะเอาธัญพืชลอยข้างในแล้วก็ปักธูปก็คือเสร็จแล้วนะง่ายสุดแล้วนะ <laughs> เพราะว่า ไม่รู้จะเติมอะไรแล้ววะเพราะว่ามันก็แน่นแล้วอะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้มันสวยแล้วนะครับเหลือแค่ ใส่ตัวนี้ใส่หญ้าได้อยู่ผมใส่หญ้าที่มือที่ลงไปตรงกลางนะแล้วก็จะเอาตัวถั่วเหลืองนะครับโรยไว้ข้างบน เพื่อที่จะได้ ปักเทียนได้ง่ายๆนะครับมันจะได้ประคองเทียนเอาไว้นะครับแล้วก็บดบังสิ่งที่ไม่ได้สวยงามข้างล่างนะครับผมจะเอาตัวนี้โรยเข้าไปข้างบนด้วยเนาะเฟโรเห็นเฟโรจะได้ชอบครับเฟโรจะได้รู้ว่าเนี่ยกระทงของเขาครับ เอาไปเลย3อัน นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ผมก็ขอฝากตัวนี้นะครับเป็น Smart Heart Go Select Smoothly Rabbit Adult ครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเพจช็อปชั้นนำทั่วไปได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ pctshoponline.com Shopee Lazada และ VMall นะครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็ม